ส่วนที่เหลืออะเอาไว้แบ่งคนอื่นบ้างนะคะ
อะไรกันคุณ ตั้งใจจะทำมาแจกคนอื่นเขาอยู่แล้วอะผมขอห้ากล่องแล้วกัน
ถ้าให้ได้แค่เนี้ยทำไมไม่แจกเงินไปเลยล่ะ เข้ากล่องกระจอกเอ้ย
มือตีนก็ครบนี่ ทำไมไม่รู้จักไปหาอาชีพอื่นทำล่ะ หงุดหงิดนะแก นี่ ไม่น่าแจกข้าวให้เลยอ่ะแล้วฉันแหกขี้ตาตื่นมาตอนตีห้าเพื่อมาผัดกะเพราแจกให้กับคนแบบนี้ไปเนี่ยนะ
เอาน่าแก
คุณคะ
ว่าไงครับ
ฉันทำข้าวกล่องมาแจกฟรีค่ะ พวกเราสองคนตั้งใจทำมากเลยนะคะ
จริงเหรอครับ งั้นผมขอหน่อยครับ
นี่ค่ะ รับไปสิคะ
เออ ผมขอห้ากล่องได้ไหมพอดีผมเองเป็นคนกินจุอะ
เออไม่ได้หรอกค่ะ พวกเราคงให้ได้สูงสุดแค่คนละสองกล่องนะคะ ส่วนที่เหลืออะเอาไว้แบ่งคนอื่นบ้างนะคะ
อะไรกันคุณ ตั้งใจจะทำมาแจกคนอื่นเขาอยู่แล้วอะผมขอห้ากล่องแล้วกัน
ไม่ได้จริงๆค่ะคุณ
เออสองกล่องก็สองกล่องเอามาดิ
นี่ค่ะ
อืมขอบคุณมาก เออเดี๋ยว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  ถ้าวันนี้ผมเจอพวกคุณสองคนอีกอะผมขออีกสองกล่องนะ
ยังไงก็ไม่ได้จริงๆค่ะคุณข้าวกล่องที่เหลือเอาไว้เผื่อคนอื่นบ้างเนาะ
เออไม่เป็นไรแล้วพวกคุณมาอีกไหมพวกเนี้ย
ยังไม่รู้เลยอะค่ะ ต้องดูก่อนนะคะ
อ่า
ไป
ได้ข้าวกล่องกินฟรีแล้วเว้ย
อะไรกันเนี่ย
คุณคะ
คะ
วันนี้เราทำข้าวกล่องมาแจกอะรับไว้สักกล่องไหมคะ
จริงเหรอคะฉันกำลังหิวพอดีเลยอ่ะงั้นฉันขอหนึ่งกล่องได้ไหมคะ ได้เลยค่ะ นี่ค่ะขอบคุณค่ะ
เออ นี่คุณท้องอยู่หรือเปล่าคะ
ใช่แล้วค่ะ
แล้วอย่างนี้กล่องเดียวจะอิ่มไหมคะเนี่ย รับไว้อีกสักกล่องดีไหมคะ
ไม่เป็นไรดีกว่าค่ะพวกคุณสองคนอ่ะเก็บไว้เผื่อคนอื่นดีกว่าค่ะฉันกินแค่กล่องเดียวอ่ะก็อิ่มแล้วค่ะ ค่ะ งั้นขอให้ทานให้อร่อยนะคะ ขอบคุณนะคะ ค่ะ โอ้ น่ากินอ่ะ นั่งตรงไหนดี คุณคะ เราทำข้าวกล่องมาแจกฟรีค่ะ
ฟรีแน่นะ
ใช่ค่ะ
รับไว้สิคะ พวกเราตั้งใจทำสุดฝีมือเลยนะ
ข้าวกะเพราหมูสับเนี่ยนะ เมนูสิ้นคิดสิ้นดีเลย ถ้าให้ได้แค่เนี้ยทำไมไม่แจกเงินไปเลยล่ะ ข้าวกล่องกระจอกเอ้ย
อ้าว นี่คุณ ถ้าไม่อยากได้อ่ะ ก็คืนพวกเรามาดีๆก็ได้นี่คะ ไม่เห็นจะต้องโยนทิ้งแบบนี้เลยอ่ะ
ใช่ค่ะ พวกเราสองคนอุตส่าห์ตั้งใจทำข้าวกล่องมาแจกอะถ้าคุณไม่อยากกินก็ไม่ต้องกินสิคะ แล้วถ้าคุณอยากได้เงินอะฉันว่าคุณไปขอที่คนอื่นเถอะค่ะ เพราะว่าพวกฉันสองคนไม่มีให้หรอก
พวกคุณสองคนน่ะ ปัญญาอ่อนสิ้นดีเลย ถ้าผมมีเงินนะ ไม่มาแจกข้าวกล่องแบบนี้หรอกให้เงินคนอื่นเขาไปซื้อกินเองดีกว่า จะได้ไม่ต้องบังคับคนอื่นให้มากินกะเพราหมูสับกระจอกกระจอกแบบเนี้ย
พวกเราสองคนก็ไม่ได้บังคับให้คุณกินซะหน่อย ใครจะรับข้าวกล่องหรือไม่รับ มันก็สิทธิ์ของเขาค่ะ แต่เนี่ยพวกฉันอุตส่าห์ตั้งใจทำถึงขนาดนี้แล้วอ่ะ ไม่เห็นต้องโยนทิ้งเลยนี่คะ
ใช่ค่ะ แล้วคุณพูดขนาดนี้แล้วอะ ทำไมไม่แจกเงินเองเลยล่ะคะ
พวกคุณก็เห็นไม่ใช่เหรอว่าผมอ่ะเป็นขอทาน ถ้ามีเงินอ่ะจะมานั่งอย่างนี้เหรอ ไหนๆก็ไหนๆละ ขอเงินคนละยี่สิบเด้
พวกฉันสองคนบอกแล้วไงคะว่าไม่มีเงินให้
ถ้าไม่มีอ่ะอย่างนั้นขอข้าวกล่องใหม่แล้วกัน
เสียใจด้วยนะคะ กล่องที่คุณโยนทิ้งเมื่อกี้ เป็นกล่องสุดท้ายแล้วค่ะ แล้ววันนี้พวกเราก็ไม่ทำใหม่แล้วด้วย
อะไรวะ ข้าวกล่องแค่กล่องเดียวทำให้ใหม่ไม่ได้เหรอเบื่อจริงๆไอ้พวกมีเงินแต่ขี้ตือขี้เหนียวแบบเนี้ย
แปลกคนจังเลยนะคะ โยนข้าวกล่องทิ้งไปแล้วยังมาถามหาอีก
ไปกันเถอะ
โถ่ ฉันไหน
หงุดหงิดนะแก นี่ ไม่น่าแจกข้าวให้เลยอะ่ะแล้วฉันแหกขี้ตาตื่นมาตอนตีห้าเพื่อมาผัดกะเพราแจกให้กับคนแบบนี้ไปเนี่ยนะ
เอาน่าแก อย่างน้อยอ่ะ เรื่องนี้ก็ทำให้เราได้เรียนรู้นะ ว่าใครที่พร้อมจะรับอ่ะ เราก็ให้เต็มที่ แต่ส่วนใครที่ไม่เห็นคุณค่า ก็อย่าไปใส่ใจมันเลย
อืมไปกลับเถอะ
ไป ไปหาอะไรกินไหม เราอ่ะ
อืมอยาก
หิวข้าวว่ะ คุณครับทำบุญทำทานหน่อยครับ อะไรวะเอ้ยเอ้ยคุณคุณทำบุญทำทานหน่อยครับ เอ้า ไอ้พวกนี้ยังไงวะเนี่ยเดินผ่านทำไมไม่ทำบุญวะ แล้วนี่มีอยู่เก้าบาท จะซื้ออะไรกินได้วะเนี่ย หิวก็หิว คุณ ขอเงินหน่อย ให้แค่ห้าบาทเนี่ยนะ จะไปพอซื้อข้าวกินได้ไง
อ๋อ คุณหิวข้าวเหรอคะ งั้นเอาข้าวกล่องฉันไปกินก็ได้นะ
ของเหลือจากคุณเนี่ยนะ ใครจะไปกินลง ไม่รู้แหละเอาเงินมาเลยห้าสิบบาท
นี่คุณ ได้คืบแล้วจะเอาศอก ฉันน่ะให้อะไรคุณไปอ่ะ คุณอยากรับก็รับไปสิ ถ้าไม่อยากรับก็ไม่ต้องมาพูดจาแบบนี้ มือตีนก็ครบนี่ ทำไมไม่รู้จักไปหาอาชีพอื่นทำล่ะ
ก็ผมเป็นขอทานเนี่ย เนี่ยมันอาชีพของผมจะให้ไปทำอะไร แล้วอีกอย่างถามเลยเถอะเป็นขอทานแล้วมันหนักหัวคุณหรือไง
มันไม่ได้หนักหัวอะไรฉันหรอกค่ะ แต่ฉันว่าอาชีพสุจริตอย่างอื่นก็มีถมไปอ่ะ ก็ไปทำงานสิ เก็บขยะก็ดูมีเกียรติมากกว่านี้อ่ะ ไม่ใช่มานั่งขอทาน แล้วคุณดูฉันนี่ ผู้หญิงตัวคนเดียว มีลูกอยู่ในท้องอ่ะ ฉันยังต้องตะเวนหางานอยู่ทุกวันน่ะ ต่อให้ฉันถูกปฏิเสธ แต่ฉันก็ยังมีหวังที่จะไปหางานอื่นทำอ่ะ ไม่ใช่ทำตัวเหมือนคุณ ไม่ละอายใจบ้างหรือไงเนี่ย
ก็แล้วไงอ่ะมันเรื่องของผมผมจะขอทานมันก็สิทธิ์ของผมอย่ายุ่งสรุปจะให้ไหมไอ้เงินอ่ะเร็ว
ไม่ให้ อยากได้ก็ไปหางานทำเองแล้วกัน
หิวว่ะ เงินก็ไม่พอซื้อข้าวกิน เอาก็เอาวะ ทำไมไม่แจกเงินไปเลยล่ะ ข้าวกล่องกระจอกเอ้ย
มือตีนก็ครบนี่ ทำไมไม่รู้จักไปหาอาชีพอื่นทำล่ะ
ก็ผมเป็นขอทานไง เนี่ยมันอาชีพของผมจะให้ไปทำอะไรจะให้ไปทำอะไรจะให้ไปทำอะไร